ตอนนี้เราตรวจสอบได้คือท่านแรกคือคุณพิชิตชื่นบานหลังจากนี้ถ้ามีการตรวจสอบว่าท่านใดมี คุณสมบัติไม่ครบหรือไม่ยังไงเนี่ยเราก็จะมายื่นเพิ่มเติม วันนี้ทางพวกเรานะครับคปท.กองทัพธรรมและศปปส.นะครับก็มายื่นที่กกต.เนื่องจากว่าเราเห็นว่าการที่ รัฐบาลแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นขาดคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 160 วงเล็บ 5 ก็คือว่าไม่มี ความผิดไม่มีความประพฤติผิดในจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 160 นะครับเรื่องคุณสมบัติก่อนหน้านี้มีคำวินิจฉัยของศาลฎีกากรณีคำว่าไม่ประพฤติผิดทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย ซึ่งเคยวินิจฉัยไว้แล้วว่ากรณีการไม่ประพฤติผิดเนี่ยให้นับย้อนหลังก่อนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยดังนั้นเราเห็นว่าคุณสมบัติข้อนี้คุณพิชิตชื่นบาน ไม่มีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีดังนั้นวันนี้ก็มายื่นใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 นะครับมายื่นที่กกต.ให้กกต.นำเรื่องนี้ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับกรณีคุณสมบัติของคุณพิชิตชื่นบาน นะครับหลังจากนี้เนื่องจากว่าการ ส่งรายชื่อรัฐมนตรีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้เสนอทูลเกล้า นะครับเรื่องคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีต้องตรวจคุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเสียก่อนดังนั้นการ ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีต่อกรณีคุณพิชิตชื่นบาน จะทำให้เข้าข่ายผิดจริยธรรมเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่ปปช.นะครับไปยื่นเรื่อง นะครับให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายกรัฐมนตรีที่ปปช.ต่อครับ เคยมีคำสั่งให้ติดคุกกรณีที่ถุงขนม 6 เดือนแล้วก็เขาไป ขอต่อใบอนุญาตถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทนายความ เขาไปขออนุญาตต่อวิชาชีพ3 ครั้งซึ่งก็ไม่ได้ผ่านดังนั้นเนี่ย จริยธรรมด้านวิชาชีพด้านทนายเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าเขากระทำผิดในฐานะที่เป็นทนายแล้วยังไป ละเมิดอำนาจศาลอีก คุณสมบัติข้อนี้จึงคิดว่าจริยธรรมเรื่องนี้ศาลได้ลง ได้ลงคำสั่งชัดเจนมากว่าบังอาจกระทำผิดต่อกระบวนการยุติธรรมดังนั้นจริยธรรมข้อนี้ผมคิดว่าความเป็นรัฐมนตรีควรจะมีมากกว่าบุคคลอื่น นะครับเราคิดว่าข้อนี้ ซึ่งมันถูกกำหนดในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วว่า ผู้จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต้องมี ความประพฤติไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งมันก็ตรงกับทางที่เรามายื่นว่าคุณพิชิตชื่นบานนั้นผิดจริยธรรมนะครับซึ่งเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีน่าจะตรวจสอบคุณสมบัติก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเรื่องนี้ว่าคุณพิชิตชื่นบาน ไม่มีคุณสมบัติอยู่แล้วตั้งแต่การตั้งรัฐมนตรี ชุดที่1นะครับแล้วทำไมรอบนี้ถึงกลับมาตั้งคุณพิชิตชื่นบานกลับมาอีกดังนั้นเนี่ยข้อสงสัยนี้มีมาตั้งแต่ต้นวันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มายื่นให้กับกกต.เพื่อส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย